ครับอยู่พัฒ AION Vibhavadi นะครับผมวันนี้ด้านหลังของผมครับ AION V นะครับ หกศูนย์สอง Luxury นะครับผมคันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถนะครับ ประมาณ เก้าโมงนะครับของวันนี้ นะครับผมวันนี้เป็นวันแม่นะครับผมวันของคุณแม่นะครับ ก็พาคุณแม่มารับรถด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการรับรถกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะพาไปดูรอบรถกันก่อนนะครับ ว่าคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ คันนี้นะครับ AION V หกศูนย์สอง Luxury นะครับ วิ่งไกล หกร้อยสอง กิโลนะครับ เบื้องต้นนะ ตอนนี้แบตมันเหลืออยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ชาร์จให้เต็มร้อยไปเลยนะครับ ระหว่างรอลูกค้านะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้เราทำการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์อันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ กล้องใช้การได้แล้วนะสำหรับกล้องจับม่านตาด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญออกรถกับผม ไม่พลาดครับ นี่ของสต็อกเต็มตู้เย็นนะฮะ มีให้พร้อมเดินทางเลยนะครับ ใส่ทั้งกาแฟน้ำอัดลมน้ำเปล่านะครับรวมถึงขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถแช่เย็นได้นะครับ ก็ใส่เข้ามาให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งาน Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้วนะครับผม อัปเดตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็คันนี้เนี่ยลูกค้าดูเห็นจะเห็นฟิล์มนะค่อนข้างเข้มนะฮะ ลูกค้าติดฟิล์ม ด้านหน้านะครับหกสิบรอบคันที่เหลือนะครับแปดสิบหมดเลยนะครับ รวมถึงหลังคาด้านบนด้วยนะครับ เข้มเลยนะครับ แปดสิบเลยตรงนี้ ถ้ามองจากด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นเลยนะว่า <laughs> มองไม่เห็นด้านในนะฮะ นี่นะครับ อาจจะเห็นลางๆ นี่นะครับ ของสดใหม่แกะกล่องนะครับ ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับ นี่ยังหุ้มไว้ทั้งหมดนะครับผม ตัวฟิล์มที่เราแถมนะครับ ก็จะเป็นตัวไฮคูนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มีแค่ไฮคูแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็สามารถขออัปเกรดเพิ่มได้นะครับ เรามีแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับ ในการอัปเกรดพวกของแถมต่างๆนะครับ รวมถึงฟิล์มด้วยนะครับผมของแถมมาตรฐานนะครับ home charge พร้อมติดตั้งนะครับ ประกันภัยนะครับ ฟิล์มกรอบป้ายทะเบียนผ้ายางค่าจดทะเบียนนะครับสำหรับตัว AION V นะครับ มาดูฝั่งนี้กันนะฮะ นี่นะครับ ของสดๆใหม่ๆแกะกล่องนะครับ ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับ ผมอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ AION V นะครับโปรโมชั่นดีสุดๆนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะใช้แคมเปญออกรถใช้เงินน้อยนะครับ เพียงแค่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆก็สามารถออกรถ AION V ได้แล้วนะครับผมถือเงินมา สองหมื่น สามหมื่น นะครับ ออกรถ AION V ได้เช่นเดียวกันนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะครับ หรือว่าแอดไลน์เข้ามานะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับตัว AION V นี้นะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ เรายังมี AION ยู ที นะครับ พร้อมส่งมอบเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ Hyptec เอช ที นะครับ พร้อมส่งมอบทั้งสองรุ่นนะครับ ตอนนี้ราคาก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ปรับขึ้นแล้ว แต่ว่ามีพิเศษให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ เพียงแค่ทักเข้ามาหาผมก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการส่งมอบรถคันนี้กันนะครับ ว่าลูกค้าจะ happy ขนาดไหนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการส่งมอบ AION V นะครับ หกศูนย์สอง Luxury คันแรกของเดือนนี้ของผมเองนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจตัว AION V ตอนนี้นะครับ รถมีส่งมอบนะครับผมพร้อมส่งมอบทุกสีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถประกอบเมืองไทยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นรับประกันหายห่วงเรื่องอะไหล่แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ สนใจ AION นะครับ โทรหาพัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม นัดหมายทดลองขับได้เลยที่ AION GI วิภาวดีนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ